สวัสดีครับผมกับสวัสดีอยู่กับผมเอกดัมซิ่งครับตอนนี้ก็อยู่กับเซมวิ่งแล้วก็ ฮีงกี้ <laughs> วันนี้ก็ไอฮิงจะพาไปหา อาจารย์อ๊อดนะครับ ไปดูกันว่าอาจารย์อ๊อดอยู่ไหนเว้ย <laughs> นะครับกำลังไปหาอาจารย์อ๊อดครับ นี่ฮีงกี้ก็ อาฮิงกำลังไลฟ์สดอยู่นะพี่น้องนะ ขับรถแบบไม่มีลมได้ไหม ขับรถแบบไม่มีลมตีได้ไหม
ยังไงอ่ะ
เอา
อ๋อ นี่ดิ
นี่ครับมาถึงบ้านอาจารย์อ๊อดละ
มาถึงแล้ว
มาหาบ้านคนดังครับวันนี้เราก็ตะลุยบ้าน คนมีชื่อเสียงทั้งนั้นเลยนะพี่น้องนะ ช่วงเวลาไม่ออกงานครับช่วงเวลาออกงานไม่ได้ครับ
ไหน
เอามาเยี่ยมมายามครับ ว่าเป็นจังไดมาจังได <laughs> นี่ครับฮีงกี้ หิงเคาะประตูเคาะประตู เคาะประตูเคาะประตู
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบ
เดี๋ยวครับ ว้าดูรถสิแม่เจ้า มาอยู่บ้านอาจารย์อ๊อดครับ
โอ
อาจารย์สวัสดีครับ
้จะนอน
สวัสดีครับ
ดูถอดเสื้อผ้าหมดแล้วครับ
เฮ้ย
ดูถอดเสื้อผ้านะพี่น้องนะ
ทำอะไรเนี่ย
เหงื่อแตกเลยร้อน
ที่นี่มีอะไรบ้าง
มีอะไรเล่นบ้างแถวเนี้ย
ไม่มี
โอ้จะนอน ไงตอนจัดบ้าน
พี่น้องเลย
ฮะ
พี่น้องเมื่อกี้แตกเลยพี่น้อง
อุ้ยยายแตงเป็นไร เป็นไข้เหรอ จะเอ๋ ฮะยายแตงเป็นไรอ่ะจะนอนออกมาคุยกันก่อน
อะ
ออกมาคุยกันก่อน
โอ้ก็คุยกันได้ด้วย
อาจารย์อ๊อดเหงื่อแตกเลยนะ
รู้สิใครบอก
เป็นไรนี่
ฮะ
เป็นไร โอ
โค้วิด20
อืม ยายแตง จะนอนฉีดยาให้ยัง
อะ
ฉีดยาให้ยัง
ไม่มีเข็ม
โอ้ย
โอ้
สลิงก็ไม่มี
<laughs>
ไปได้มา
ไม่ได้เราจะได้มาหาจากหาสัตว์เลย
ไปหาสับเปลือ อะไรไป
แต่คลิป
ถ่ายคลิปสับเปลือทำอะไร
ไปขับรถสับเลย
ได้ออกงานไหม
อะไร
ช่วงนี้ได้ออกงานไหม
ใคร
ได้ออกงานไหม ยายแตงเป็นไรไข้แตกเป็นไรยายแตงเป็นไรไข้แตก
จะได้น้อง
ฮะ จันออด ไม่เกี่ยว
อาจารย์อ๊อดจะได้น้อง
โอ้ยังไม่เอาหรอก
เอาเถอะ
วันนี้ทุกคลิปเราบุกบ้านคนดังอย่างเดียวเลยในเนี้ย ใช่ไหม
นี่เลยพี่น้องได้ไอ้แกงนอน
โอ้ยายแตงป่วยกินยายังยายแตง
เองไลฟ์สด
กินยายัง
ไม่ใครคอมเมนต์เลยบอก
ไม่มีเลย
เองไม่อ่านเนาะ
ฮะ
อ่านทุกคอมเมนต์เลย
กินยายัง
กินแล้ว
กินแล้ว
นี่ครับใครอยากเห็นนี่ครับจานออดคลังจานออดนะ
กินข้าวยัง
จานออดไม่เอานี่
ฮะ
อย่างนี้ไม่ร้อนเอา
รอ
ออกมาเลยพี่น้อง มานั่งคุยกันข้างนอกก่อน
โอ้สิ้นเดือนก็ย้ายแล้ว
โอ้จะย้ายไปไหนจะหนีกันไปไหน
ฮะ
จะหนีกันไปไหน ฮะ
สั่งพิซซ่าสั่ง KFC ได้พิซซ่า
บอกเลยว่า
นี่ก็มาบุกห้องอาจารย์ออดไปนะครับ
ว่าซื้อพิซซ่ามาให้กินนี่ไส้แตกเลยบอก
แต่เนาะ
ฮะ เนี่ย
พี่น้องพี่เด้ออาหารแห้งจานรสเลยพี่น้อง
กินข้าวยัง
มาม่า
ไม่ยังกินเดือดแล้วมาเด็กสกูหมดแล้ว
อันนี้ก็รถ แข่งหรือรถจะแต่ง
โอ้นี่ก็มาปลุกอาจารย์ออดเลยนะนี่ เซมวิ่งอ่ะ
ยันออดกำลังนอนเลย
จานรสไปกวาดห้องนู้นแหละ
ดูรถสิแม่เจ้า
ออดเวียง่ายว่ะ
นี่ดูรถสิ
สมุนก็อยู่ได้นี่ สมุนเรือตัวเดียว
นี่นะสมุนจานออดบอก
น้องก็นอนเฝ้ารถเก๋งทุกวันเลย
ใช่ไหม
ไม่เอาไอ้นั่นมาล่ะ
นะ
ไอ้หน้าเซเว่น
น่าจะเป็นอะไร
เอามาจากไหนตัวนี้เอามาจากไหน
นี่มันหายหมดแล้วนี่
เอามาจากไหนนี่
มันก็อยู่นี่แหละ
ใช่นี่
ให้อันนั้นกินอันนี้กินมันก็อยู่อย่างเงี้ยมัน
ที่เอามาเลี้ยงที่ก่อนเนี่ยนะ
ฮะ
ที่เอามาเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆนู่นน่ะนะ เพาะหมาเนี่ย
อยู่บ้านตา อยู่บ้านตา
แล้วอยู่นี่กินข้าวยังไง
ก็กินนอกบ้านกินเสร็จแล้วเข้ามา
เอากินนอกบ้านไม่เอามากินในห้องบอก เป็นไรยายแตงไข่แตกเป็นไร
ห้อง
ก็เป็นไข้นี่แหละ
อยู่ห้องก็ไม่กวาดห้อง อยู่ห้องก็ไม่กวาดห้อง
กวาดทำไม กวาดมันก็ฝุ่นดิ
ยืนทำไมทำไม
เมื่อกี้มีคนท้าแข่งรถไกฮีงอยู่
พี่เอ็มจัดการเลย
อะไรมีคนมากวนช่องเองนี่ ยี่
นี่ก็บรรยากาศเย็นๆครับชิคค่ำแล้ว
จันออส มีอะไรโซ่ในวันขอบคุณพระเจ้าไหม
ทำไมคอมเมนต์
ฮะ
โซ่ในวันขอบคุณพระเจ้า
โอ้นี่ไง
ช่วยอะไรกับคุณประชา
โซ่อะไรในวันขอบคุณพระเจ้า
อย่าไปครับบาสโควิด 20
ไม่มีอะไรโซ่เลย
สวัสดีครับ
อะไรช่วย
นี่อาฮิงก็
สู้ๆครับน้องกุ้ง กินข้าวยังจานออส
ถ่ายทอดสดอยู่นะครับ
ช่วยคืออะไร
<laughs> โซ่คืออะไร
จานออสพี่เอ็มถามว่าตอนไหนจะคลอด
ยี่ ถาวร
ถาวร
อมตะ
อมตะวะ
คิดว่าจะอ้วนกว่านี้ไหม
ไม่
ซ้ำนี่แหละ
จะเป็นเด็กกว่านี้อีก
ใช่ไหม
ไม่มีแก่ไปหน้าจะเป็นเด็ก
วันนี้ได้ทำงานไหมนี่
ทำ
ทำอยู่ไหน
เพิ่งกลับมาบ่
อยู่บ้านเลย
เพิ่งกลับมาบ่
ทำเลย
เลิกงานเร็วแท้
อ่ะ
เลิกกี่โมง
อ๋อเลิก5 โมงแล้วเหรอ
ไปลอกของเสร็จแล้ว
กี่โมงแล้วนี่
ลอกของนุ่นเสร็จเนี่ย
เสร็จแล้ว
เอาแล้วพี่จอดรถอย่างนี้รถมันเข้ายังไง
อ๋อมันเข้าได้เลยเนาะ
นี่นะนี่ก็บ้านจันออสนี่ก็อยู่หมู่ 4นะพี่น้อง
แล้วห้องตรงนี้มีใครอยู่ไหม
มีทุกห้องเลย
เอาแล้วพี่จอดรถตรงนี้รถเข้าห้องยังไง
อันนี้เขามีแต่มอเตอร์ไซค์
โอ้มอไซค์ก็เข้าได้ครับ
นี่จะย้ายแล้ว สิ้นเดือน
ไปย้ายไปไหน
ก็ย้ายไปอยู่ใก
ย้ายไปนู่นนะแถวสีมิมเนี่ย
ล้ไอ้แซกนะ ใกล้ตะนิ่ม
อันนี้ห้อง2,500
นี่ค่าห้องเท่าไหร่เนี่ยพี่
เสร็จงาน
ค่าห้องเท่าไหร่
เสร็จยังงานอาจารย์อ๊อด
2,500
2,500นี่เดือนละ 2,500 นะ
อาจารย์อ๊อดงานเสร็จยัง
รูปไวไฟ
รวมอันนี้รวม Wi-Fi ด้วย
100
มีแอร์ไหม
มีเอที่ไหน2,500รู้
อืม
ห้องธรรมดายัง3,000เลยมี
ใช่อ่ะ
เออ Wi-Fi ด้วยกัน3,000 3,100
ประมาณนั้นแหละ
ถ้า Wi-Fi แพงๆดีๆหน่อยก็300
แบบเน็ตแรงๆอ่ะ
อืม
อันนี้ถ้ามาอยู่ห้องนี้ได้เล่นเน็ตได้เลยนำใจเลย
ก็ดูว่าห้องก็ติด
ก็มี Wi-Fi นะ
กับเครื่องเลย
โอ้เร็วเลย
ทุกห้องไหม
ห้องเดียว
อ๋อใช้ด้วยกันหมดเลย
ใช้ร่วมกันเนาะ
เครื่องของเรา
เป็นอะไรของอะไร 3BB เหรอ
แต่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก
เราต้องใช้ของ
ใช่ไหม
AIS
เพราะว่าถ้าคนใช้เยอะมันก็ดึงกัน
ใช่เหมือนบ้านผมอะของผมก็ใช้ 3BB ถ้ามันอยู่ขนาดเชื่อมต่อประมาณ5เครื่องนะ อัปโหลดคลิปช้า
ช้าเลย โอ้
ของผม AIS เล่นทั้งบ้านลง
ขนาด
บ่
คลิปแป๊บเดียวปุ๊บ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 
อันนี้ช้า
เดือนละเท่าไหร่
18 19 นาทีโหลดเป็น
600หรือว่า 700 เนี่ยแพงนะ
ครึ่งชั่วโมง
เปลี่ยนเลยผมเดือน 400
ว่า งกัน ว่าจะเปลี่ยนใหม่ ไม่เวลาของม
จะย้ายเดือนนี้นี่
ันมีหลายเครื่องเนาะมันเวลามันจะอัปโหลด
สิ้นเดือน
นั่นแหละอันนี้เล่นทั้งบ้านอัพโหลดคลิปแป๊บเดียว
คลิปลง YouTube อันนี้กว่าจะเสร็จก็นาน
อบอ้าวเนาะเสียออดเนาะเฮ้ยอาจารย์ออด
เสียว่า
<laughs>
คลิปนี้
ยังไม่ถูกเลยรางวัลที่หนึ่งงานอีก
ไม่นะ รู้สึกว่าค้างเหลือเกิน
เอ๊ะต้องซื้อหวยแบบท่านสัปเหร่อ
เฉียดอ่ะซื้อทะเบียนรถคันนี้เฉียด2 ตัวเองเกือบได้รางวัลที่หนึ่งอ่ะ
อ้วนนี่ดิ 91
เออ
เอาเขียนเลขหนึ่งนะ
ไม่มันผิด2 ตัว
ได้ผู้ติดตาม
ผิดตัวไหน
ตรงกลาง
ใหม่อีก3 คนอีก
ผิดตัวไหน
วันนี้เพิ่งขึ้น4 คนเอง
อ๋อเก้า
6 ตัวเลยรางวัลที่หนึ่งเลยน่ะ
วันนี้
ใช่เหรอ
ที่พี่ผิดอ่ะผิดแค่2 ตัวน่ะ ถ้าไม่ผิดถ้าเต็มรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
อ๋อเกือบเฉียดเฉียด
เกือบเลยแหละ
เกือบแต่ไม่ถึกอ่ะ
ก็มันผิดแค่2
นะ
ตัวน่ะ2 ตัวกลางด้วยหน้าหลังถูก
อืม
มัน
ผิดแค่ตรงกลาง2ตัว
ก็เหมือนหัวหน้าโจโรเมื่อวานนี้ ซื้อ99เนาะหวยออกไป8เนาะเจ็บใจเมื่อวาน
แล้วที่อะไรที่ทำคลิปอะทำคลิปว่าจิงจกเนี่ยมันเกาะรถคันเนี้ยเกาะไปนู่นอะเกาะไปที่ขุดดิน
อืม
อืม
ปกติมันเกาะรถเนี่ยมันจะลงนะ
ใช่
รถขยับนิดเดียวก็ลงอันนี้ไม่ลงนะ
เกาะไปเลย
อยู่หน้ากระจกตลอดจนไปถึงนู่นอ่ะ
ไม่เอาออกด้วย
ที่ไหน
คุณเลย
ที่ไปลอกคลองอ่ะ ก็มันถอยรถออกถอยรถมาอาบน้ำเสร็จไหมถอยรถออกปั๊บมันก็ ขึ้นมานิดนึงแต่มันไม่ไปไหนมันอยู่ท่าเดิมอ่ะ
อืม
ขับเร็วไหม
ก็ขับเร็วอยู่นะไม่ปลิวไม่ได้
โอ้ ไม่ปิวด้วยปลา
แล้วเราก็เลยบอกว่าถ้าให้โชคให้ลาภอ่ะไปส่งถึงบ่อเด้อ ไปส่งถึงบ่อจริงด้วย
ถึง
แล้วได้ไหม
ฮะแล้วเราก็ตีแค่77แล้ว
อืม
เลขมาออกไป8เนาะ
เลขเนี่ย <laughs> 88อันอีก
อ่านบ่
อัน
อั้นแล้วเนาะนอกจากซื้อลอตเตอรี่
เลขดัง
เลขอะไรวะ88อัน เป็นยังไงฮะช่วงนี้
เออตรงนี้เราก็
ยังไง
ฝนตกหนักนะพี่น้อง
เมื่อคืนนอนสบายมาฝนตกทั้งคืน
แต่วันนี้อบอ้าวหน่อยนะ นี่ฮะ อาจารย์อ๊อดทำไมอุดมสมบูรณ์ยังเลย
กูอยากจะลดจังเนี่ย
อุ๋งอุ๋ง
แม่งก็
อดทำไมให้แดงจับเล่น
ล็อกเลขอันก็ล็อกถูกที่จริงๆ
น่าจะทำบ้าน
ทำตรงไหนเหรอ
เคยทำโรงรถทำโรงรถ
ทำไมเขาจอดตรงไหนไม่รู้
จอดในโรงรถเลยเนาะทำโรงรถก่อน
โอเคครับคลิปนี้ก็
แล้วเทรลเลอร์จะทำไมไหม
ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม
ทันเดอร์ ไม่แน่ใจหรอก
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
จอด จอด ไม่แน่ใจว่ะ